ในสมัยที่เพนกวินเขาเรียนอยู่โรงเรียนเตรียมอุดมนะฮะเรียนเก่งนะครับเก่งเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยเพนกวินเองเขาเป็นนักเรียนซึ่งเขาต่อสู้เรื่องการศึกษา เรื่องทรงผม เรื่องหลักสูตรที่สอนซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่สอนกันในตำราผมได้เคยสัมภาษณ์เขาที่นี่ ในสมัยที่เขาเรียนม ห้าเนี่ยคุณแม่ของเขาเนี่ยเป็นคนพาเขามานะฮะตอนนั้นทีมงานผมเชิญเพนกวินมาสัมภาษณ์เรื่องของการปฏิรูปการศึกษา เพนกวินในเวลานั้นเขาก็เคยไปชูป้ายประท้วงนายกรัฐมนตรีหัวหน้าคสชพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผ่านไปจากวันนั้นนะครับในช่วงหกกันยาห้าแปดเนี่ยเพนกวินนั้นเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็ยังเก่งประวัติศาสตร์เหมือนเดิม จดหมายที่เขาทิ้งไว้ก่อนที่เขาจะเข้าไป เจอตำรวจจับดำเนินคดีเนี่ยเป็นจดหมายยาวซึ่งเรียกร้องในการปฏิรูปหลายๆเรื่องทั้งโครงสร้างอำนาจทางการเมืองไทย ในช่วงวันวันแม่นะวันแม่แห่งชาตินะครับเพนกวินเขาได้เขียนถึงคุณแม่ของเขา วันนี้ผมจะอ่าน ในวันแม่ปีนี้ขอบอกรักผู้หญิงที่รักที่สุดในชีวิตคือแม่ของผมแม่ไม่เคยห้ามการเคลื่อนไหว ของผมเลย จริงๆแม่ให้เสรีภาพกับผมในการตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญในชีวิตมาตั้งแต่เด็ก นะถึงแม้บางอย่าง จะขัดบ้างก็ขัดด้วยความเป็นห่วงแต่สุดท้ายก็ยอมรับในการตัดสินใจของผมทุกครั้งรวมถึงครั้งนี้ที่กำลังเปิดหน้าสู้กับปัญหา ที่ถูกซุกใต้พรมมานานหลายสิบปี เดิมพันเราสูงมากแต่แม่ก็ยังคงเป็นแม่เป็นผู้กอดหอมให้กำลังใจลูกชายคนนี้เหมือนเดิม พูดถึงกอดเนี่ยมันมีภาพก่อนที่เพนกวินเขาจะต้อง โดนตำรวจจับกุมตัวไปในที่สุดเนี่ยนะฮะ ก็มีการกอดกับคุณแม่ของเขาซึ่งเป็นภาพซึ่ง ยิ่งทำให้ในมุมหนึ่งเนี่ยคนออกมาไม่ได้น้อยลงนะ คนไปประเมินว่าคนที่ออกมาจะกลัวกลัวประเด็นนู้นกลัวประเด็นนี้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่เขาออกมาในเมื่อวานนี้เขาผ่านจุดซึ่งมีความกลัวไปแล้ว นี่เป็น Generation Z ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในอารมณ์เดียวกันกับ Baby Boomer หรือ Gen X แล้ว เพนกวินเขาพูดถึงประวัติศาสตร์ด้วยนะฮะเขาบอกว่าในการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยนะฮะ จะด่าว่าอย่างไงก็ได้แต่ว่า ถ้าจะว่าไม่เคยศึกษาประวัติศาสตร์ไทยไม่ได้เพนกวินเขาบอกว่าผมเป็นคนรักวิชาประวัติศาสตร์เป็นชีวิตจิตใจ ที่สนใจเป็นพิเศษคือประวัติศาสตร์ไทยและประวัติศาสตร์ล้านนาเคยได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันประวัติศาสตร์เพชรยอดมงกุฎ อย่าดูถูกคนเห็นต่างว่าไม่ศึกษาประวัติศาสตร์ เพราะบางทีคุณเองต่างหากที่อาจจะศึกษามาน้อยเกินไป ถึงไม่รู้ความจริงอีกด้านที่ตำราไม่ได้บอกคุณ จริงๆหลายๆคนไปโฟกัสว่าเฮ้ยเพนกวินทำอย่างงู้นเพนกวินทำอย่างนี้หรือปนัสยาทำอย่างงู้นปนัสยาพูดอย่างนี้ แล้วไปมองว่าโอ้ยสองคนนี้คือภัยคุกคามเรา มองในภาพใหญ่ดิฮะผมจะให้ดูภาพนี้